เทอมนี้ไปเที่ยวกันเย้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดตะกั่วป่านะคะ ตอนนี้เราเลือกผลไม้กันค่ะ นี่แปดสิบนะ ส้มเลย
มีองุ่นด้วย
เออองุ่น
มะม่วงส้มแตงโม
เราเลือกผลไม้จะเข้าไปพักที่แคมป์ค่ะ ฉะนั้นเราต้องเลือกแบบสวยๆ เราจะได้มีไปทานกันนะคะ นี่ตอนนี้เราได้หยิบผลไม้แล้วนะคะ พร้อมที่จะไปทานที่แคมป์แล้วนะ ขอบคุณป้าค่ะ
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางพ่อแม่ได้พาเด็กๆมาพักผ่อน ต้อนรับวันปิดเทอมใหญ่ที่นี่เลยครับ เขาหลักแคมปิ้ง จังหวัดพังงา บรรยากาศที่พักจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ
นั่นไงที่พักกางเต็นท์ เราต้องไป
เมื่อทำการจอดรถนะครับ ก็เข้าสู่จุดเช็คอิน มาพบกับเจ้าของและก็เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็เป็นกันเองครับ จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้พาเราไปเข้าที่พักนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปแบบของเต็นท์นะครับ และก็อยู่ท่ามกลางสวนปาล์มน้ำมันนะครับ อายุประมาณ สิบ ปีนะครับ และก็ยังให้ผลผลิตอยู่ ต้นปาล์มก็สวยงามครับ ต้นใหญ่อวบอ้วนนะครับ และก็ให้ผลดก เพราะว่าได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าของสวนนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ จุดนี้เลยนะครับ จะมีเป็นห้องน้ำรวมแยกชายหญิงนะครับ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกโซนเรียบร้อยนะครับ และด้านข้างนี้นะครับ ก็ที่ทุกท่านเห็นก็คือบริเวณที่พักแล้วนะครับ เต็นท์พักมีอยู่หลายหลังเลยนะครับ สร้างอย่างสวยงาม และก็เรียบง่ายดูเป็นธรรมชาติดีมากเลยนะครับ
ปาล์มก็ยังได้ผลอยู่นะครับ
ได้ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตัดไป
ลูกดกมากเลย สุดยอด
ใหญ่มาก
คลองใช่ไหมครับ ที่ลงไปเล่นได้ใช่ไหมครับ โอ้คลองใหญ่เลยเนาะ
ที่เราจะเล่น ว้าว
นี่คือที่พักของเราคืนนี้นะครับ
โอ้โห
ภายในเต็นท์นะครับ กว้างใหญ่นอนสบาย และก็ทางเราก็ขอเตียงเสริมอีกเตียงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเตียงขนาด หกฟุต
โอ้นอนสบายเลยเนี่ย
ทั้งสองเตียงเลยนะครับ พักสบายครับ นอน สี่ห้า คนนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ อากาศก็ดีมาก ใช้เพียงพัดลมก็เย็นสบายแล้วครับ
นี่แหละบ้านของหนูเนี่ยนะ
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบอ้ามันจะโดนไม้เสียบอ้าเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆอ่ะ
อ่ะคนต่อไป
แอมเบอร์
หนูร้องไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวแม่จะร้องให้
หนูทำท่าไม่เป็นอ่ะ
เอามา ทำไปเลยก็ได้ ทำอะไรก็ได้ มาเร็ว เดี๋ยวแม่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 อ้าว
เผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
อ่าได้ อ่าไม่ถึง อ่าไม่ถึง อ่าพีมกับไอเบอร์เอาใบนั้นก็ได้เอาใบนั้นก็ได้ใบนั้น อ้าวถึงครับ <laughs> พีมอันนั้นอันนั้น อันนี้อันนี้นี่ เออ
เออ
ได้เวลาเข้าเต็นท์ครับ
แม่ด่ะแม่หนู
นี่
แม่หนู
วิ่งเหงื่อเต็มเลยหน้าแดงเลยครับ
อาป้าแม่หนูอยู่ไหน
นู่นนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
สบาย
สบาย
ป๊าถ้าตอนกลางคืนมันจะหนาวมากไหม
นี่ หนาวเลยครับ ตรงนี้นะ
เราเป็นหก
ว้าว
แล้วใครปิด เทเต็มหมดเลยนะ
โอ้ย
พัดลมพัดพัดลมอาจจะต้องปิดก็ได้เนี่ย ไม่แน่นะ
ไม่ไม่ปิดมันอินเทอร์เน็ต
หน่อยเด็กๆมาเร็ว
ไม่ตอนนั้นเชื่อในไอ้นั่นนะ
ป๊าป๊าเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้หน่อย
ลงไปเล่นน้ำกันก่อน
หนูอยากพักก่อน
ใส่ชุดนี้แหละ เล่นน้ำไปพักในน้ำ
เล่นชุดนี้นะ
ครับ
ที่ได้ชีวิตเหรอมันคือ
โอเคไหมมิใส่ชุดนี้เล่นน้ำได้ปะ
สองอัน
ได้
ไปกัน
เล่นน้ำ
มันไม่กล้าเล่น
อ่ะจูงมือกันมาจูงมือกันมาจูงมือเพื่อนด้วย
จูงมือแอมเบอร์ด้วยเร็ว
ได้
ยังไม่อยากเหยียบโคลนเลย แค่โคลนเฉยๆมันนิ่มๆไง
เล่นน้ำคลองครั้งแรกค่ะ
หนึ่งสอง จงมือตัวนะหนึ่ง
ไม่เห็นไม่เห็นจะเย็นขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห น้ำเย็นมาก
อ่ะเล่นสงกรานต์กันแล้ว เย้ เล่นสงกรานต์กัน
แช่ไว้ต้องแช่ไว้
เย้เย้ Happy Holiday
ที่ Holiday ที่เขาหลักแคมปิ้ง
Happy ปิดเทอมใหญ
นี่เพื่อนๆรู้ไหมเราอะอยู่ภูเก็ตใช่ไหมเราเจอแต่น้ำทะเล
่
แต่เรายังไม่เคยเจอสัมผัสอะไรนะ
น้ำคอ
น้ำคลองแบบนี้เลยที่นี่เลยเขาหลักแคมปิ้ง
น้ำคลองรสชาติเป็นยังไงน้องพาน้องพีมครับรสชาติเป็นยังไงครับ
เย็นไม่มีรสชาติแต่เย็น
ไหนลองชิมดูก่อนน้ำจืดหรือน้ำเค็ม
มันไม่มีรสชาติ มันเป็นน้ำจืด
กินได้เหรอ
อ่าลองชิมดูก่อนน้ำจืดหรือน้ำเค็ม
ยังไงอย่างนี้ไหมพิมพ์
จืดหรือเค็มครับ
จืด
จืด
อ่าน้องพีมลองชิมดู
โอ้โห น้ำเย็นมากจริงๆเลย
มาเลยมาเลยแข่งว่ายทวนน้ำมาเลยมาเลยอ่ะแข่งว่ายทวนน้ำดูว่าใครจะว่ายได้ เออ水果餐
ป๊าป๊าหั่นได้เนียนมาก
แดงไม่แดง
ว้า
แดง
ว้าซูมมาใกล้ๆเลยครับ
ว
น่ากินไหมล่ะ
ทุกคนน่ากินไหม
น่ากิน
โอเค
แดงมาก
ครับเรียบร้อย
หนึ่งสองสาม
อ่าชนแก
ช้
ว
นชนแตงโม
ชนแดง
แตงโมกับ
แตงโมกับส้ม
อร่อยระวังระวังยำ
ทำด้วยสักคำ
อร่อยไหม
คำใหญ่ๆเลยครับ
กินแตงโมกับอันนี้อร่อยนะ
อืม หวานฉ่ำแตงโมหวานฉ่ำมากเลยครับ
เต้าหู้นี่ทำเป็นสองอันพี่พามา
อันแข็งหรือเปล่า
กินข้าวหน้าเต็นท์เลย
ไหนเราลอง
เอาน้ำแกงมาน้ำแกงน้ำแกง
อัปเดตยามเช้านะครับ เมื่อคืนพวกเราได้พักที่เขาหลักแคมปิ้ง เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ
สบายมาก แล้วก็มีเสียงจิ้งหรีด
ก็ กลางคืนก็มีเสียงสัตว์แบบเสียงสัตว์ สัตว์ป่าสัตว์สัตว์ เอ่อเขาเรียกอะไรสัตว์ปีกสัตว์อะไรไม่รู้แหละนะ
ทั้งคืน
แบบทั้งคืนเลย <laughs> แต่เราก็หลับเราก็ไม่รู้เรื่องพอตอนก่อนจะหลับเราจะได้ยินเสียง
ดังมาก
แล้วตื่นเช้ามาก็มีนกมาต้อนรับ
แม่น่ะขาวกว่าเธอ
แล้วก็รู้สึกงัวเงียแล้วก็นอนต่อ
ขาวกว่าเธอ เราขาวกว่าเรา
อืม
อากาศเย็นไม่ต้องใช้แอร์ใช้พัดลมเปล่าแต่พอดึกๆปุ๊บต้องปิดค่ะ
มีน้ำคลอง
เพราะว่าเป็นไง
มันเย็น
มันหนาวมันเย็นแบบ เย็นในธรรมชาติป่าเออ
คือไม่ต้องใช้แอร์เลยแหละ
ไม่ต้องใช้แอร์
ขนาดพัดลมยังต้องปิดด้วยเลย
ใช่
แล้วหลับดีไหมครับ
ก็หลับดีนะตื่นเช้ามาแม่นี่มาวิ่งเอ่อมากระโดดเชือกแล้วก็มาเดินวิ่งได้เหงื่อ
ดีมาก
ครับ แล้วเป็นไงครับ น้องแอมเบอร์กับน้องพีมหลับดีไหมครับ
หลับหนูหลับไม่ค่อยดีค่ะ
แล้ว
ของหนูเป็นยังไงครับ
หนูหลับสบายมันเสียงดัง
เสียงดังเรื่องอะไรดังครับ
หนูหลับสบายหนูไม่ได้ยินอะไรเลย
<laughs>
เสียงดังคนขยับ
อ๋อ ของน้องแอมเบอร์นี่ก็คือนอนบนฟูก มันเป็นฟูกลม และทีนี้เพื่อนที่นอนข้างๆก็คือน้องพีมเนี่ยขยับกระสับกระส่ายมันก็เลยดัง
แต่พอดึกๆแล้วก็หลับกันหมดไง
แต่พอเด็กๆแล้วก็หลับกันหมดนะครับ
เออ
แล้วน้ำคลองเย็นมาก
คลองเย็นมากเลย
ตอนเช้านี่ไม่กล้าเล่นนะเพราะมันจะเย็นมากขนาดน้ำอาบอ่ะก็แบบยังเย็นเลยอ่ะ
เย็น
เล่นคลองครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เย็นกว่านั้นอีก
น้องพีมเล่นคลองครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เออสนุก
สนุกมากเลย
เสียงดังๆหน่อย
สนุก
โอเค ครับ งั้นก็ ค่อยติดตามพวกเรากันใหม่นะครับ
จบคลิปเขาหลักแคมปิ้งแค่นี้นะคะ
แคมปิ้ง
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ
เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์
มา ที่ไหนให้ติดตามชมด้วยนะคะ
ให้ติดตาม
ให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
กดไลค์กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
ช่องอะไรครับ
ช่องพราว
ช่อง
พรีม แชนแนล
channel
บ๊ายบาย
อย่าลืมมาเที่ยวนะคะเขาหลักแคมปิ้ง